สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพ้อกับ ลุงหมายสายบันเทิงคือเก่าครับ <coughs> ครับ พิณคุณป้อม บ่มาเอา บ่มีเงินพะนะ แต่ว่าผมโอ้ย คือสังวาแต่เนาะสำหรับ โควิดเนาะมันก็เป็นสิแหละครับ หาเงินยากหาเงินบ่ได้ซั่นก็เลยว่าบ่ทันมาเอาเที่ยดอกซั่นเจ้าอยากขายให้ผู้ใดเจ้าอยากผู้ใดคันถ้ามีผู้อยากได้ก็เอาให้ข้าเจ้าโลดพะนะ <laughs> อาจารย์ป้อม นี่ครับ ทรงอุ้มลุ่มนี่ครับ งามคือกันครับ มึงอันไม้ตะเคียนทองดินี่ตะเคียนทั้งคู่ทั้งหมดเลยครับเป็น2คอนแทคครับ2คอนแทค อย่างดีๆตัวเนี่ย เบิ่งหัวพญานาค หัวพญานาคถอดได้เด้นี่ถอดได้ถอดออกได้เลยนี่ ถอดได้เลยครับหัวพญานาค ถอดแล้วเขาก็ ประกอบใส่ได้คือเก่า <laughs> หัวพญานาคแกงามครับตาแดงยิ่งขึ้น คันผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อกับลุงหมายสายบันเทิงได้นะครับเด้อ ไม้ตะเคียน เสียงดีครับ เอา ไม้ตะเคียนทอง มันนี่ก็ที่มา รีวิวให้เบิ่ง กันผู้ใดอยากได้ก็มาเอา นี่ครับ ไม้ตะเคียนทอง ทรงอุ้มลุ่ม ครับนี่ แต่ว่า อันซุ่มน้องๆก็ว่าอัน บอกวิธีตั้งสายตั้งหยังให้เบิ่งแหน่ซั่นตั้งเสียงตั้งสายก็คือว่าเฮาเล่นนั่น คือว่าเฮาเล่นคอร์ด เสียงคีย์ A แม่นบ่ A minor ก็คีย์หลักของเสียงพิณก็ คือ A minor ครับ ว่าสมมุติว่า บอกวิธีการตั้งสาย ตั้งสายก็คือ สายหนึ่งก็คือเสียง E กันผู้ใดมี tuner ก็ เอาใส่เอาคาบไว้ tuner เอาจนว่ามันเขียวเด้เห็นบ่ เสียง E เสียง E tuner อันเจียว tuner จุดเขียว E E ก็คือเสียงมี มีก็คือ E กันเสียงคอร์ดก็ว่าเสียง E กันเสียงอันโน้ตก็ว่าเสียงมี ต่อไปสายที่สองก็เป็นเสียง A ครับเสียง A A สายที่สอง A A คันเสียงอันโน้ตก็ว่าลา สายที่สามก็คือ E E ต่ำ เฮาตั้งขึ้นจนว่ามันเขียวพุ่นเด้ ให้มันเขียว ให้มันเขียวข้าง ใส่ได้ครับ มันสิได้เสียง มีลามีหรือว่าเสียง E A E ก็สมมติว่าผู้เจียดจากดีดนั้น ใหม่ๆตั้งเสียงจังใดจังสีได้ ตั้งเสียงจังใดจังสี ดีดไปได้ มันจะได้เสียง E A E เสียง A E E A E เสียง มีลามี คันเฮาสิเล่นนั้น ลำเพลินเล่น ลำผู้ไทยลำตังหวายกะนี่ล่ะเสียงนี่ล่ะ คันลำเพลินโบราณเพิ่นสิตั้ง มีลาลา อัน E A A ใช่ไหม เขาจะมาเล่น ลำเพลินกะ ทางมันสิไปจังซี่คันลำเพลิน ลำเพลินมันสิไปซ้ำนี่ไปจังซี่ล่ะอย่าป๋าตัวนี้ สมมติว่า ถ้าดีลำเพลินมันติดยาปาตัวนี้เสียงลำเพลิน ลำเพลินอันสำเนียงมัน ก็ยังลุงไม้สิลุงไม้กะ หัวจะหัดเด้หัวจะหัดได้ปีนึงนี่ได้หัดดีลำเพลินปีนึงนี่ล่ะ <laughs> อัน แต่ว่าอันซุ่มน้องนุ่งอันเขามาว่าโอ้ย อันเฮ็ดให้เบิ่งแน่ท่าน อัน ดีดบ่เพียงกันดีดได้ซ้ำลุงไม้ก็เอาดอกพัฒนา <laughs> ผู้ลางคนว่า อันลุงไม้กันแค่แต่ว่าอัน หัดใหม่คือกัน บัดก็เลยอยากบอกน้องบอกนุ่งว่าขันทางลำเพิ่นไป เด้ เฮาบ่ได้ว่าน่ะเด้เฮาตบไปเป็นเม็ดบ่ได้เป็นเม็ดตัวไปเป็นเสียงข้าง เด้ ลงมาสายหนึ่ง เด้มันจังแม่น <laughs> คันสิ บ่แม่นเฮาต้องไป เนี่ยลำเพลินมันจะอยู่ซ้ำนี่ล่ะคันเฮาลืมเฮาหยังคันเฮาคิดเพลงบ่ออกไง เฮาก็กลับมาตัวนี้ เนี่ย1 2 3เนี่ยอยู่3เนี่ย3กับ4เนี่ย มันจะได้เขาที่เขาขึ้นเพลงบอกเขากลับมาตัวเนี้ย มาเอาตัวเนี้ย เนี่ย ผู้ลังคนนั่นใหม่ๆนะ อันเอาผู้ใหม่ๆ <laughs> มันว่าสิไปของมันคันเฮาได้ตัวนี้หลักมันเป็นหลักดิ ทางมันไปมันเฮาคันเฮาใส่ตัวนี้แล้วคันเฮาใส่ตัว ลำเพลินมันบ่ล่ะ การคืออาจารย์เดียว ที่ว่าผมหัดลำเพลิน ผมเบิ่งคลิปอาจารย์เดียวเด้ อาจารย์เดียวอาจารย์หนุ่มผู้ไทยเด้ผมเบิ่ง ลุงไม้นี่สิเบิ่งของเพิ่นสิเรียนนำเพิ่นเรียนนำอาจารย์เดียววรวี อาจารย์หนุ่มผู้ไทยแล้วก็ อาจารย์ยุทธ3คน ลุงไม้สินำ3คนนี่ อาจารย์ยุทธคำภาษีอาจารย์เดียววรวีอาจารย์หนุ่มผู้ไทย3อาจารย์นี่ ลุงไม้สิเบิ่ง YouTube เพิ่นแล้วก็เล่นนำเพิ่นแกะพยายามแกะเอามาปะอันใดมันสิไปง่ายสำหรับนิ้วมือเฮามันมาง่ายสินะเขาก็เอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ ก็ขออนุญาตอันอาจารย์เทิง3เด้อครับเด้อเพราะว่าเอ่ยชื่อนะ เพราะว่าผมเป็นคนหัดใหม่ เป็นคนฝึกหัดใหม่หัดจะหัด อยากดีดพิณเป็น ก็ได้ไปซื้อพิณมานี่ อันนี้พิณอาจารย์ป้อมนี่เพิ่นเอามาให้ขาย ของพอดอนมาแต่ ทาง กาฬสินธุ์อันนี้รู้จักกันมาดน เพิ่นก็ เฮ็ดมาให้ขายอันหอยยุ่น นี่พันอันตัวนี้ก็คือของผมเองตัวนี้บ่ขายไผตัวนี้ก็ของผมเองบ่ขายไผนี่ตัวนึงสองตัวนี่นั่นซึ่งแค้น แล้วตัวนี้ที่ขายผู้ใดที่คือที่เอานี่ที่ขายนี่ตัวนี้2คอนแทค แต่ว่าทางลำเพลินเด้อ บัดนี้คันเฮาเด่นคันเฮาไปไสบ่เป็นเฮาก็ คันเฮาเข้าเพลงสิเข้าเพลงกะ พอโซโล่กวางโซโล่ปุ๊บกะ เขาลำคือเก่าบาดนี้เขาลำเพิ่นคือเก่า มาคือเก่ามาลำคือเก่าก็สิเข้าบาดเฮาก็สิเข้าเพลงก็ ได้คือเก่าพ่อแต่กลองโซโล่สิเขาเข้าใส่ มาเพลงมาลำบาดนี้คันพอแต่จบเพลงปุ๊บเฮาก็เข้ามาลำ เพลงจบเพลงบ่ เขาเลยเขามาลำเลยบัด อันนี้เอาตั้งแต่ อันนี้ซะก่อน อย่าเพิ่มไปเอาลูกน้อยอย่าไปเพิ่มไปเอาข้อกลางอย่าเพิ่มไปเอาลูกข้อล่าง เอาตัวนี้ลักมันซะก่อน <laughs> เฮาบ่ต้องไปอะไรต้นคันเฮาสิเข้าไปเลยเข้าลูกน้อยเลย แต่เด้คันแม่นอาจารย์จัง หมู่เพิ่นหลายๆคนก็เล่นเข่าเลย โดดเข่าลูกน้อยเลยจังซี่นะ <laughs> เข่าข้อกลางเลยจังซี่นะแล้วแต่ ข้อกลางมันก็มี ไปเลยไปลงรางเลยลงรางเลยก็ได้ ไปเลยสิก็ได้ แต่ว่า หลักๆก็คืออย่าลืมตอนแรก เดี๋ยว บ่แม่นสิไป บ่แม่น บางสี่นะ <laughs> หรือบางคนเพิ่นสิไล่ลง เดี๋ยวคือยังอาจารย์หลายๆอาจารย์เพิ่นลง ลงสิก็ได้ ผู้ลางคนอยากลงสิก็ได้ลำเพลิน ลงสิก็ได้ผู้ลง ตอนนี้ยากเด้ ยาก อันตัวนี้ยากต้องฝึกยังคักๆเลยแต่ลุงหมายยังเอาบ่ได้เด้ตอนนี้มันจะมา ตัวนี้คือเก่ามา ไปจังซี่คือเก่า มันยากเติบอยู่ ยากเติบอยู่ตัวนี้ยากเขาแต่ว่าลุงไม้ลงอะลุงไม้เล่น ลงมาเลยนะ <laughs> บ่ไล่ <laughs> ขันน้ำเล่นนั่นขันน้ำเฮาเล่นใส่อัน ดนตรีใส่หยังไปเฮาก็บ่ต้องไล่บ่ต้องไล่ตัวนี้ มันสิบ่ทัน บ่ทัน <laughs> มาเลย เหมือนกับว่า บ่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้ <laughs> กันก็สิเอาตัวนี้ก็ได้คือกันก็ม่วนคือกัน ก็ได้ทำไม เบิ่งเอาน้ำมือลุงหมายล่ะ บ่มีโน้ตเด้ลุงหมายอ่านโน้ตบ่เป็น <laughs> จื้อเอาโลดน้องนุ่งลูกหลานผู้ใดสิหัดหรือว่าผู้เฒ่าก็ได้ <laughs> อยากเฮ็ดนำลุงหมายเฮ็ดเลย เนี่ย แต่ว่าทางลำเพลินมันไปซี่ที่บอกว่าทางลำเพลินแต่ว่าอาจารย์หลายๆอาจารย์เพิ่นว่าคันลำเพลินนี่มันจะต้องใส่สุดสแนนเด้ คันลำเพลินใส่สุดสแนน สุดสแนนมันก็อยู่ไสล่ะนี่สุดสแนนเนาะ กลับมาลำเพลิน นี่กลับมาลำเพลินคือเก่า กลับมาลำเพลินคือเก่าเฮาสิใส่ลำเตยก็ได้สมมติว่ามันเป็นลำเพลินเฮาดีดลำเพลินไปนี่ ลำเพลินมันจะใส่สลับลำเตยก็ได้ ลำเตย ต่อเขาลำเตย บ่บัดนี้ฮะ มาเตย เตยโค้งบ่ มาเตยโค้งก็ได้ บาดนี้กมันจะไม่ เตยมันจะมีเตยโค้งเตยพม่าแม่นบ่ล่ะ กันเฮาก็นี่แหละ มันลำเพลินใส่สุดสแนนใส่ลำเตย กันสมมติว่าสิบอกกันบอกทางไป ของผู้หัดใหม่ กันผู้หัดเก่าแล้ว ก็อย่าว่า <laughs> อย่าว่าลุงหมายเด้อลุงหมายก็ อันบอกตามความเข้าใจของลุงหมายเพราะว่าลุงหมายก็ มาถามอาจารย์ เดียว ที่ลุง หมายแกะน้ำเพิ่น อันนี้ขอโทษขออภัยลุงอาจารย์เดียว ที่เอ่ยชื่อต่อไป ก็ นับถือเป็นอาจารย์ละไปอาจารย์เดียววรวีก็เคยโทรคุยเพิ่นกับเพิ่น เพิ่นให้คำแนะนำอาจารย์เดียววรวี อาจารย์ หนุ่มผู้ไทยที่ก็เคยคุยกับเพิ่นเคยโทรไปคุยกับเพิ่น แต่ว่าอาจารย์ยุทธคำภาษีกับบ่ได้คุยกับเพิ่นละ เพิ่นบ่ได้ให้เบอร์โทรมาก็ได้บ่ได้คุยแต่ว่าความรู้เฮาอยากได้แม่นบ่เฮาก็ต้องยอมโทรไปหาเพิ่นยอมไปเสาะหาแม่นบ่ล่ะ คันเฮาอยากได้นะเว้าง่ายๆน้องนุ่งคันผู้อยากได้คันสมมุติว่าอยากได้นำลุงหมายลุงหมายก็แนะนำให้ง่ายๆแบบว่าบ่ต้องเข้าถึงเพิ่นผู้เพิ่นอันเพิ่นเก่งแล้วเพิ่นดังแล้วเสียเฮาก็บ่กล้าคุยกับเพิ่นเสียโทรมาหาลุงหมายลุงหมายบ่ทันดัง <laughs> โทรมาหาลุงหมายได้บ่หยังลุงหมายสิบอกให้ คันโซสิบ่ได้ก็ให้ได้ซ้ำลุงหมายก็พอสันหาลางคนว่าก็ลุงหมายก็แนะนำให้เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวลุงหมายสิมาเว้า เรื่องต่อเขา ลำเพลินเรื่องต่อเขาลำเตย เขาสิเขาลำเตยเขาลำเตยมันเตยมีเตยพม่า เตยโขงแม่นบ่ ต่อเขาเพลงสินะ อัน ว่าเพิ่นเฮาเบิ่งเฮาซ้อมเบิ่งเขาเจ้าดีดรถแห่น่ะ ก็บ่มีหยังหลายดิเขาเจ้าดีดรถแห่ว่าแต่เจ้าได้เพลงหลายคือกันกับหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งเฮาฟังอันเขาเจ้าขึ้นเวทีเห็นว่า เขาเจ้าก็เอาเพลงตลาดนี่มาเล่นหลายๆนะสมมุติว่าลำซิ่ง กันแต่ว่าขอให้ได้เพลงตลาดหลายๆได้การ คือจะคือเขาไปแห่เสีย ก็เขาต้องหาเพลงหลายๆเลยสมมติว่าเขาเพลงใด แล้วก็มาโยนใส่หมอลำเขาเพลง สลับเพลงสลับลำเอาเพลง โอ้ย30 40เพลงพู้นแหล้วเขาเจ้าเล่นอันหยดแห่เป็น3ชั่วโมง4ชั่วโมงบ่ล่ะ3ชั่วโมงเสีย เล่นเขาเพลง30เพลง40เพลงพู้นเด้ วนอยู่หั่น บ่มีหยังหลาย ก็สมมุติว่าผู้อยากแห่นะ <laughs> คันแห่ก็ตามนั่นก็บ่หยัง แต่ว่าเราต้องพยายามหัดเพลงเด้หัดเพลงมันหลายๆเพลงเขาลำเพิ่นได้จังหวะมันสูดใจโลดนะตูดใจเลยนะมันบ่ได้ยากว่าแต่เฮาได้เพลงแล้วก็เฮาคอยเฮาแม่น เฮาได้จังหวะมันเนี่ยแม่นจังหวะกับอันว่าแม่นหม่องลงที่ว่านิ้วมือเฮามันหายมันแม่น อย่าให้มันหลุดนะเฮาต้องซ้อมดูๆเด้แต่ว่าเขาเพลงกัน ยังอ่ะลำเต้ย เต้ยสาวผู้ไทยดำหน้าจังซี่ เขาสิเอาเสือสาวผู้ไทยดำหน้าก็ได้ ก็ขออนุญาตบาดคำอาจารย์อันผู้เพิ่นเรียบเรียงนะผู้เพิ่น เป็นผู้เริ่มต้นเป็นผู้ต้นฉบับ ขออนุญาตหลายๆ เขาที่เขา สาวผู้ไทยดำหน้าสาว ล่ำเตยพม่าล่ำเตยอัน โขงเสียเขาก็เข่าเลยนะ ว่าเขาเอาเพ่งเขาเพ่งเขาได้เด็กปั๊มเด็กเปิ่มยังได้เบิดละ หงปีกหักเสียเขาโลด เด้ พอแต่ลงเพลงจบปุ๊บเพลงลงปุ๊บเขาโยนเขาล้ำมัน คันเขาติดต่อเพลงไปอีกเขาก็ต่อไปเลยคันบ่ต่อเพลงอีกเขาก็เข้านี่มัน ไปเลยสินะ <laughs> มันก็ง่ายเอาคลิปนี้ก็เง่าไปแล้ว ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง มาแนะนำน้องๆเลยบ่ได้เรียนใช้ดนตรีให้เบิ่งฟังเลยมื้อนี้ <laughs> ว่าหยังก็ คันบ่ได้สนใจก็มาเอาได้เด้อพินตัวนี้เด้อ ติดต่อลุงหมายได้ 0850462843 เบิ่งในYouTube ช่องของลุงหมายสายบันเทิงครับ 0850462843 ก็ขอให้ รักษาเนื้อรักษาตัวคันจะออกจากบ้านจากหยังสิกะใส่แมสใส่หยัง เพราะว่าช่วงนี้มันโควิด ขอให้ผ่านพ้นโควิดไป อย่า ให้มัน พลาดอย่าพลาดไปติดคือเขาเด้บ่ได้เด้ พี่น้องบ้านเฮาก็ ขอขอบคุณขอบคุณก่อนสำหรับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ลุงหมาย ขอให้ร่ำให้รวยให้ถึกเลข <laughs> เป็นสั้น <laughs> ก็ ขอกล่าว ขออวยพรขอ อันให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง พี่น้องลูกหลานบ้านเฮาพี่น้องคนไทยเฮาขอให้ มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความขาดก็อย่าให้มี ขอให้ร่ำร่ำรวยๆย่อๆยิงๆสุขสุขคนเด้อ สวัสดีครับ